ไอ้เด็กข้างถนนอย่างแก ใช้คำว่าเรากับลูกสาวฉันเลยเหรอ ยอด ลูกอย่าลืมสิว่าลูกเป็นใคร ลูกเป็นนางเอกเบอร์หนึ่ง เป็นลูกสาวเจ้าสัว สุดท้าย ลูกก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ
พ่อคะ แล้วความสุขของยอดล่ะคะ
เงิน อำนาจ การเป็นที่หนึ่งต่างหากนะลูกที่เราสามารถซื้อความสุขอะไรก็ได้ พ่อสอนลูกมาแบบนั้นตลอดไม่ใช่เหรอ
เงินมันไม่ใช่ทุกอย่างแล้วนะครับ
ไอ้กระจอก แกเคยเห็นเงินด้วยเหรอ อย่ามาสะเอะพูดกับฉันแบบนี้
แต่ เงินอำนาจอะไรพวกนี้มันไม่เคยทำให้ยอดมีความสุขเลยนะคะ ยอดอยากจะขอลองใช้ชีวิต
แบบอะไรล่ะ แบบที่ไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของลูกนั่นเหรอ
แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยอดต้องการก็ได้นะคะ
สิ่งที่ลูกต้องการจริงๆน่ะนะ หนูยอด พ่อจะบอกให้ คิดตามพ่อนะ มองผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าสิลูก เห็นภาพซ้อนของพี่สาวมันไหม คนที่แย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากลูก คนที่ทำลายชีวิตลูกพัง จนมีลูกไม่ได้อีก นึกถึงภาพที่ตัวเองกำลังเลี้ยงลูกของมันดู ลูกชู้ ที่เกิดจากสามีที่เคยแต่งงานด้วย คนที่ลูกเคยทุ่มเทชีวิตให้มันอย่างสุดหัวใจ สิ่งนี้แหละลูก ที่ลูกสาวของพ่อต้องการ
ยอด ผมยินดีทิ้งทุกอย่างเพื่อคุณ แค่คุณลืมอดีตแย่ๆนั้นไว้ข้างหลัง
กลับบ้านเรานะลูกนะ เรามีอะไรที่จะต้องทำกันอีกเยอะเลย
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ เธอเพื่อทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งที่ช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
BUGABOO อินเตอร์